มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยวอีกแล้วนะครับ ป๊าด ทีโต โอ้ ปาด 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 โคโยตี้
เต้นบ่ กุ้งเต้นโคโยตี้ติ
โอ้ ต้องเลือกเนาะ เลือกหอยออกเนาะลุงศรีเนาะ
ครับ
ใส่พยายาม
ใส่แล้วครับ ใส่แล้วครับ
ใส่ใหญ่นั่นบ่ครับ
ครับ ใส่ใหญ่ทั้งใส่น้อย
โอ้ ใส่น้อยพร้อม
ครับ แบ่งย้ายนี่เลยครับ
แบ่งไปแล้วบ่
ครับ
ครึ่งหนึ่งฮะ
ครับ
โอ้ เนาะ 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 ได้หลายเนาะลุงศรีเนาะ มื้อนี้ ใส่ตั้งแต่มื้อวานนี่บ่
เมื่อวานนี่บ่ได้ เมื่อวานนี่
บ่ได้บ่
คือมันใส่มื้อแรก มันเล่นบ่ได้
ครับ โอ้ ได้หลายเลยเนาะ คันแม่นไปขายนี่ก็ได้หลายเติบได้นี่เนาะ
ครับ กินครับ
เอาไว้กินเนาะ
ครับ
คนงานก็หลาย ไว้กินบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
ครับ
โอ้ มา
กระป๋อง กระป๋องบ่ได้ใส่เด้อนี่ กระป๋องนี่
ฮะ
กระป๋องบ่ได้ใส่
ใส่แต่ไส้เนาะ
ใส่กระป๋องมันก็คือกับอย่างมันพุ่นแหล้ว
บ่มีเวลาเนาะ เฮ็ดงานหลายช่วงนี้ก็ได้
ฟานมาให้กิน เลือกขนมได้เลยช่างเดี่ยว
เอาเลยครับ โอ้ย ไฟก็บ่ลุกล่ะ ผมซื้อแนวกินมาอยู่ได้ลุงศรี
ครับ
เด้ฮะ ไส้กรอกลุงศรี เดี๋ยวในฝานะครับ
โอ้ย นี่ช่างเดี่ยวซื้อมาฝากนะครับ ซื้อฝากลุงศรีครับ นี่ครับ
ครับ
โอ้ย ขอบคุณมากครับ
บรรยากาศ
ช่างเดี่ยว ขอบคุณมากครับ
บรรยากาศกำลังสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ เนี่ยนะครับ นึ่งข้าวเป่าไฟครับ ต้มน้ำร้อนไว้กิน ชงกาแฟ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปเฮ็ดงาน นี่คือกิจวัตรประจำวันของลุงศรีนะครับ ลุงปานนะครับ ซึ่งก็ แม่นหยังน้อ
ไม่ เฮงเห่าแล้วหมา
ไส้นี่บ่ได้เอาลงเนาะลุงศรีเนาะ คือบ่เอาลง
บ่เอาลงก็บ่มีเวลาครับ
บ่มีเวลาเลยเนาะ เฮ็ดงานช่วงนี้
เมื่อวานนี่ก็ไปส่งอันนั้นเขา ส่งศพ ส่ง
งานขาวดำเนาะ
ครับ งานขาวดำ
ธรรมดาละ เดี๋ยวก็จะ รอ เชฟมาปรุงอาหารนะครับนะ ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดอะไรกินก็กุ้งนี่ก็คั่ว แล้วก็ทำ ก้อยแล้วก็ เฮ็ดได้หลายอย่าง พอบ่ได้ซื้อเนาะ ถ้าซื้อก็โอ้ แม่น200พุ่นบ่ติ ปลายัง
ปลาค่อน้อยเอาให้หน้าแหละครับ
ปลาน้ำแห้งบ่
ปลาน้ำแห้ง
โอ้
ปลาน้อย
มันก็บ่อยากทนปานใดนะเนาะ โอ้ ปลา
ให้หน้านี่มัน
แกงใส่หาบวบแกงใส่เนาะ พอดีแซ่บซ่ำนี่ นี่นะครับนะ ชีวิตประจำวันของลุงศรีก็ ตื่นเช้ามาก็แต่เช้า หาอยู่หากินบ่ต้องซื้อ มันเป็น ไลฟ์สไตล์ที่ นะครับ หลายคนก็ ยังบ่เคยเห็นนะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีข้อแม้ ไม่มี ขั้นตอนนะครับนะ ตอนแลงมาก็ไปใส่ไซ ตื่นเช้ามาก็ไปยาม สายมาก็ กินข้าวทำงานนะครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับนะ คุณยายยังบ่มาบ่ยายบ่
มาหาซื้ออันของ ลงวัด หาซื้อของลงวัดไปติดเทียน เมื่อคืนนี้ก็ไปติดเทียนนะครับ คืนนี้ก็
ติดอยู่ไสครับ
ที่ป้ายซิดเหรอครับ
ฮะ
ติดป้ายซิดเหรอครับ
อ๋อ
แล้วผมเฮ็ดพระเหรอ
ครับ
มื้อแลงก็ได้ติด ติด 3 คืนแล้วก็ เขาก็มาติด ไปติดตอนเว็นแล้วครับ
ยายมาอยู่บ่มื้อนี้
สิมาอยู่ มาสาย มา
อ๋อ ครับ นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็เพิ่นได้กลิ่นควันจักหน่อยก็นี่เริ่มมาแล้วครับนี่ จักหน่อยก็มันผิงไฟอยู่นี่ล่ะ น้องทั้งหลายแหละนะครับ
ปานมา
ลุงปานอยู่สวน เพิ่นบอกอยู่ บ่ได้ไป มันเปียก หมอกลงหลาย
โอ้
คัก คักแต่ดินเนาะลุงศรีเนาะ
ครับ
ออกใบออกหยังเบิดแล้ว ป้าของอัน ไอ้รัดแฮงเต็กแฮงอันนั้น มันเราออกไวแต่
ดินมันพอดีเด้ครับ
ดินมันร่วนเนาะ ดินร่วนซุยเนาะ พอดีงาม น่ะ เห็นบ่ครับ
ของชุนเชอร์กับมาจักหน่อย
อีกหน่อยคนงานก็มาแล้ว
ไม่นาวแล้วมันนะฮะ
ฮะ
เอาพริกแม่นาวมาแกงได้
แม่นบ่
หวานว่าบ่ซื่อ
นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับนะ ครับ นี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง ปิ้งปัง ปิ้งปัง มาแล้ว เชฟมาแล้วผู้ โอ้ ได้หมากบัวอีก ลงไปเอาหมากบัวแล้วบ่มาจังเฮานะ มาบ่เคยอยู่นำคนนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย ขอบคุณมากครับ
มีขนม
เอาเลย เลย ไว้พุ่นละครับ ขอบคุณกาแฟหนึ่งแก้วจากลุงศรีนะครับ สวัสดีครับ